เช้านี้ test แบตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือแบตของลูกค้าเนาะ
ใช่
นี่ อันนี้คือโดรนของที่ร้าน
ใช่ครับ โดนไม่เทครับร่วงก็โดนร้านนี่แหละครับ แบตลูกค้าไม่เป็นไรหรอก
แล้วแบตลูกค้าตอนนี้เหลือเยอะไหมครับ
ก็เริ่มเบาลงแล้วครับ ในช่วงนี้ก็เคลียร์แบตได้สบายๆครับ
รบกวนแจ้งลูกค้าหน่อยครับว่าแบตอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
โอ้ใช้เวลาครับแบตหลายขั้นตอนครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเซลล์ balance แบตชาร์จแบตบินแบตกลับมาชาร์จใหม่หุ้มโอ้หลายอย่างต้องใช้เวลาครับทำแบตวันสองวันน่าจะไม่เสร็จ
นี่ ลูกค้าก็โปรดให้ลูกค้าโปรดเข้าใจทางพี่ช่างนะครับ
มีปะ
ตอนนี้กำลัง test แบตแล้วก็ดูบรรยากาศตอนนี้คือครึ้มมากฝนก็จะตก เราก็ต้องพยายามบิน test แบตกันครับผม ยังไงก็ฝากร้านโดรนไทยด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่จะเอาแบตมาให้ทางร้านก็สามารถเอามาทิ้งได้ครับ แต่ผมขออนุญาตแจ้งว่าต้อง run ตามคิวเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากร้านโดรนไทยกัปตันไว้ด้วยนะครับคิดถึงเรื่องโดรนคิดถึงเรานะครับ จากโดรนไทยกัปตันครับ สวัสดีครับ